คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอน
ผม
วัฒนธรรมการบริโภคของคนอุดรธานีที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไปตลาดแล้วอย่ามัวเดินเตลิดอย่าไปที่กับตำรวจเดี๋ยวก็จะติดตารางยังไม่มีเมียเดี๋ยวก็แอบไปเสียสตางค์พวกหนุ่มๆจึงควรระวังถ้าเจอไอ้โต้งจะดิ้นดังตูม ไปตามตรอกเจอตะบองกระบาลจะแบะอย่ามัวทำเดินยิ้มสะแยะเดินใส่เสื้อไม่ติดกระดุม เป็นชู้เมียเขาเดี๋ยวจะต้องนอนอยู่ในหลุมเมื่อตัวตายไปแล้วยิ่งกลุ้มอยู่อาสมพบยมพบาลเป็นสาว
ความเป็นพื้นบ้านบานบานเบอะเลยนะครับ ตั้งแต่ปลาเล็กปลาน้อย กระทั่งกระทั่งมาถึงแป้งขนมจีน
เคยมีไหม
ขนมจีนทำไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ทำ
จะทำแป้งขนมจีน
จ้าทำอย่างเดียว
อย่างนี้เขาชอบเหรอ
จ้าคนเขาชอบ
ฮะ
แน่นอนเนาะ
ร้อน ใส่ถุงเลยสองอัน
เรียน
อันนี้เป็นปลาเกลือ
ค่ะ
ปลาเกลือย่าง
ปลาปลาขาวทาเกลือ
ปลาขาวนา
ปลาขาวนาค่ะ
แซ่บบอ
แซ่บ
ไม้ละ
ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ อุดรธานีเมืองดีของสีอีสานปรบมือดิเขามีตำนานมาตบไปเรื่อยๆมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด้านตบไม่เข้าเลย <laughs> สมควรจะเป็นแม่ค้าต่อไป นะ <laughs> ตบไม่เข้าเลย อุดรธานีนะครับไม่ได้ติดลำน้ำโขงแต่ว่าจะมีปลาจากลำน้ำโขงเข้ามามากมายสอบถามและอันนี้ปลานานะปลาขาว
ปลานาค่ะ
อันนี้ปลาอะไรปลานะ
ปลายอนปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขงนะตัวยังเล็กอยู่เนาะ
ค่ะ ตัวเล็กอะตัวใหญ่แค่นี้ค่ะใหญ่สุดแล้วค่ะ
ก็ตัวอ๋อปลายอน
ปลายอน
นี่เนื้อปลาบึกตากแห้ง
เนื้อปลาบึกค่ะ ตากแห้ง
ปกติเราจะเห็นสดนะ
ใช่ค่ะ
ไอตัวนี้น้ำหนักมันตอนยังมีชีวิตเท่าไหร่
ยี่สิบสามกิโลค่ะ
ยี่สิบสามโลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชิ้นนู้นก็ปลาเผาะเหรอนู่น
ปลาผอค่ะปลาน้ำโขงเหมือนกัน
อ่าแล้วปลาน้ำโขง อ่า ฉะนั้นนี่นะครับ แม้ว่าเงินทองจะมีไม่มากแต่ว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
นะ ปลามาจากลำน้ำโขงเนี่ยโปรตีนเพียบเลย
ค่ะ
ถามว่าแพงไหมโลละ
โลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าน้ำโขงแพงหน่อยแต่ว่าไอ้ตัวนี้แหละครับ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ่าก็ อาหารการกินสมบูรณ์ตลาดนี้เป็นไงบ้าง
ก็ของดีครับถูก
อืม
ของถูกด้วยครับ
ของถูกเนาะ
ครับผม
จะเป็นพื้นบ้านพื้นบ้านเยอะ
ครับ
ก็โดนตลาด
ครับผม
โดนโดนใจ
ครับผม
โป๊ะเชะไหมฮะ
ครับ
<laughs> อ่าโฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
อาซอกขาหมดสามกล่องสิบบาทหอยเหรียญสามมันยี่สิบบาท
อ่า <laughs>
ซอกกันยี่สิบห้าบาทครับซอกสิบบาท
อ่า อ่า
หอยเหรียญสามมันยี่สิบบาทสิบห้าบาทค่ะ
อืม อ่า
วิมันเป็นแพงไหมครับสิบห้าบาทบ่แพงเราใส่โดนโดนคนขายกับผู้งามหน้าตาดีดอก
อ่า อ่า
คนบ่ได้ผู้ให้นะทางดังคม
มาเถอะหนาแม่มาพี่จะพาไปชมตลาดเอ้าเฮลเอ้าเฮลเฮลตลาดสดเทศบาลหนึ่งของเมืองอุดรธานีเอ้าเฮลเอ้าเฮลเฮลของขายมากมีแบบบ้านๆเอ้าเฮลเอ้าเฮลเฮล <laughs> โอ้เงินปีละห้าหกหมื่นล้าน หมุนวนตระการอยู่ในย่านอุดรธานี ด้วยว่าเพื่อนบ้านมาซื้ออาหารสิ่งของหมองนี้อุดรเจริญทุกปีอาเซียนเปิดนี่รับทรัพย์นับเพลิน สรุปว่าตลาดบ่งบอกถึงวัฒนธรรมการบริโภคของคนในถิ่นนั้นๆและรากลึกในอาชีพตลอดจนชุมชนที่อยู่อาศัยด้วยนะ <laughs> จะบอกให้โปเช
โดนใจ
โดนใจ
โปเชโปเช
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ
<laughs> เป็นตลาดของเทศบาลที่โดนทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อ แม่นบอ
ครับผม
<laughs> เอาไม่แม่น
แม่นครับ
<laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรี พอรอพารวย ด้วยการดูวัฒนธรรมการกินของคนพื้นถิ่นอีสานเหนืออุดรธานี